เข้มมาลูกขุนน่ะ
อืมหน้าพี่เลี้ยงนี่เข้ากับชื่อวงมากเลยนะครับ
ถูกครับเราเลือกให้เหมาะสมกับวงนั้นๆอ่าแนะนำตัวมาจากโรงเรียนอะไรคะ
ขยับไปเลยครับตรงกลางเลยครับ
ครับสวัสดีครับพวกเราวงลูกขุนครับมาจากโรงเรียนขุนหาญวิทยาสรรค์ครับผมผมเจมส์ร้องนำครับ
ส้มโอครับเบสครับ
อ่าชื่อหวานน่ะ
ชื่อต้องร้องอ่ะ
กอล์ฟครับเล่นกอล์ฟใช่ไหมครับ
อ่า
อ่าลองชื่อนะครับ
ครับ
ชื่อโอครับกีตาร์ครับ
อ่าครับผม
สวัสดีครับชื่อแตงโมครับกีตาร์ครับ
น่ากินอีกแล้วอ่ะ
ครับผมชื่ออาร์ตคีย์บอร์ดครับ
อ่าพี่เล็กชื่ออะไรคะ
ชื่อว่านครับ
อ่า
โอเคขอเสียง
ลูกขุนครับ
ค่ะวงต่อไปมาเลยค่ะ
ครับ วงลูกขุนโชว์ตัวหน่อยครับ
ลุกขึ้นเลยค่ะ
ลุกขึ้นนิดนึงลุกนิดนึงให้พี่เขาได้เห็นนะครับว่า
ขึ้นเลยค่ะพี่จะได้รู้ว่าอยู่ตรงจุดไหน
อ่า ขอบคุณครับขอเชิญพี่ๆศิลปินเลยครับ
อะไรครับพี่พี่ฟักแฟงอะไรครับ ใส่เลยครับ
ก่อนเลยเหรอ เอ่อก็ต้องบอกว่าเล่นเก่งกันหมดเลย แล้วก็เตรียมตัวการถ่ายดีมากด้วยนะคะ แต่ว่า เราเป็นวงดนตรีมันน่าจะแบบยังไงอะ คือแบบยืนเป็น blocking กันมาก <laughs> แบบมากๆเลยอะเมื่อกี้ที่ดูคือเหมือนกับว่าเราต่างคนต่างเล่นในส่วนของตัวเอง แล้วก็อาจจะลืมลืมในส่วนของเพื่อนไปบ้างหรือเปล่า แต่ว่ารวมๆแล้วก็ก็ดีดีมากค่ะเล่นเล่นเก่ง
อ่ะ มาดีกว่า work เรื่องรายละเอียดนิดนึงนะครับในเรื่อง <coughs> คือคือ ที่ดูเนี่ย มันมันเห็นถึงฝีมือในการในการ เล่น แต่ว่ายังไม่เห็น ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันภายในวง คือมันต้องแบบว่าคือวันวันที่ที่เราส่งมาน่ะนั่นนั่นคือการแสดงสด แล้วเราเราจะต้องมีการแบบว่าเขาเรียก enjoy กันในทีมว่าเฮ้ยเพลงนี้เราสนุกกันมากเลย เพลงนี้เรารู้สึกว่า เออแบบเขาเรียกว่าอะไรอะขับแบบคือแบบมันเคี้ยวกันมันมากอ่ะเออ อร่อยอ่ะเพลงนี้มันอร่อยจังเลยอ่ะแต่ตอนนี้คือแบบ คือเหมือนมันไม่ได้แยกกันกินไม่ไม่ไม่ได้ช่วยกันกินคือมันกำลังแบบแยกกันกินคนละโต๊ะหันหน้าออกจากกันเท่านั้นเอง จุดเด่นของวงนี้อ่ะอย่างแรกคือฝีมือเยี่ยม จุดด้อยก็คือการแสดงเดี๋ยวเราต้องไปดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะครับ เก่งครับขอบคุณครับ
งั้นพบกับวงต่อไปเลยนะครับ คลิปจากวงบุคโล
ยกขึ้นมาบนสังเวียนแห่งนี้วงต่อไปเลยนะครับ
อ่าถือว่าเป็นวงที่ห้าแล้วใช่ไหมคะพี่ตองอ่า
ใช่ครับ
อ่าล้นล้นจะเป็นวงไหนอ่ะใครอยากขึ้นมา อะไรนะ
อาจจะใช่ดังดังดังหรือเปล่านะครับเชิญพี่บิ๊กครับ
ดังดังอ่า เชิญค่ะ
วงลูกขุนครับ ขอเสียงปรบมือกับลูกขุนด้วยครับ
เชิญเลยค่ะเชิญพี่เลี้ยงด้วยค่ะ
เดี๋ยวตั้งแถวรอด้านล่างด้านล่างก่อนนะรอรอวัดดีครับนะครับลงให้ครบก่อนนะครับ
ตั้งแถวรอให้เพื่อนลงก่อนนะครับ เชิญเลยค่ะขอบคุณนะครับ เออ
ชายหนุ่ม
เออ
คราวนี้พิตตี้ชายหนุ่มเหมือนกันดูซิลีลาจะสู้กันได้ไหม
ตะกี้ชายหนุ่มใช่ไหม มองไม่ผิดใช่ป่ะคะคุณ
อ่าเป็นวงที่มาไกลที่สุดนะครับจากสิบวงในวันนี้นะครับมาจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ค่ะ อ๋อมาไกลมาก
โรงเรียนขุนหาญวิทยาสรรค์นะครับ
ค่ะ
ประกอบด้วยสมาชิกทั้งหมดหกคนครับพี่นุชครับ
ค่ะมีใครบ้างคะ
เกียรติชัยบุญน้อยนะครับเจมส์ร้องนันนะครับ
อ่า
วิริยะวิทย์มีสตินะครับแตงโมนะครับกีตาร์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
วิริยวัฒน์มีสติส้มโอนะครับเบสนะครับ
ค่ะเล่นเบสค่ะ
พีรพงษ์วันทองนะครับอาร์ตมือคีย์บอร์ดนะครับณัฐวุฒิตองอ่อนหรือ
ค่ะ
จี โอ นะครับมือกีตาร์
ค่ะ
และเจษดาเลิศศรีนะครับน้องป๊อปมือกลองครับ
อ่า
เดินทางมาไกลมากๆจากศรีสะเกษด้วยกันนะครับ
เดี๋ยวเราสัมภาษณ์ นักร้องนำกันดีกว่าอ่า
ใช่ สอบถามนิดนึงเราเราออกเดินทางจากศรีสะเกษตั้งแต่กี่โมงวันไหนครับ
ค่ะ เทสไปในตัว
น้องเจมส์ครับ
เจ็บ
เดินทางมาไกลเป็นไงบ้างครับ
ก็มีอุปสรรคอะไรนิดหน่อยครับ
อ่ะ
อ๋อยังไง
ก็มีเหนื่อยบ้างครับผมที่ขับ
ยังไง
อ๋อ
รถมาไกลนะ
ค่ะ
จะตื่นตั้งแต่กี่โมงวันนี้
อะไรนะครับ
ตื่นออกมาตั้งแต่กี่โมงครับ
อ๋อออกมาเมื่อวานประมาณหกโมงเย็นครับผม
อ๋อ อ๋อออกออกตั้งแต่เมื่อวานเลย
หกโมงเย็น
ครับผม
นะครับ
ใช่ค่ะขับรถกันมาเนาะ
เดินทางมาไกล
ครับผม
ใครขับให้
อ๋อทางโรงเรียนส่ง
อ๋อโรงเรียนสนับสนุนนะ
อ่า
ครับผม
อ่าถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
ใช่นะครับ ถือว่าระยะทางไม่เป็นอุปสรรคในการที่จะมาปล่อยพลังร็อกบนสังเวียนแห่งนี้นะครับ
ถูกต้อง อ่า
เดี๋ยวขออนุญาตเชิญพี่บิ๊กนะครับวงพาดอกนะครับให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเตรียมตัวที่จะขึ้นแสดงสดในแต่ละครั้งหน่อยครับ
เชิญค่ะ ถูกต้อง
ขอเชิญพี่บิ๊กครับ
ก็คือครับก็สำหรับผมจริงๆอุปกรณ์ก็เป็นเรื่องสำคัญครับก็คือเตรียมตั้งสาย
ค่ะ
อ่าแล้วก็เช็คพวกฐานเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เสร็จแล้วก็เป็นเรื่องของตัวเองก็คือซ้อมนิ้วอะไรเงี้ยครับผม
กับวงลูกขุนครับ
สวัสดีครับ เช็ค sound กับพวกเราก่อนนะ สวัสดีครับพวกเราวงลูกขุนนะมาจากโรงเรียนขุนหาญวิทยาศาสตร์ครับผมอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับผม ก่อนอื่นเลยนะฮะ พวกเราก็ขอขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมขอขอบคุณทางสสส ขอขอบคุณทางบริษัท จี เอ็ม เอ็ม Grammy ขอขอบคุณ จี เอ็ม เอ็ม Music นะครับผมแล้วก็ ขอขอบคุณทางค่ายรักบาร์นะครับผม ให้โอกาสพวกเราได้มายืนอยู่ตรงนี้นะครับผมพวกเรามาไกลนะฮะก็ขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับผม ครับพวกเราจะไม่เก่งเท่าไหร่นะแต่วันนี้พวกเรามาเล่นดนตรีได้พวกเราไม่ยุ่งกับสารเสพติดสารแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะครับผม มา ก่อนอื่นเลยนะฮะพวกเราขอแนะนำสมาชิกในวงก่อนครับผม ครับผมร้องนำครับชื่อเจมส์ครับสวัสดีครับ มือคีย์บอร์ดนะครับผมชื่ออาร์ตครับผม มือเบสนะฮะชื่ออครับผมส่วนนี้น้องเล็กสุดนะฮะน้องจีอ้อครับผม ส่วนด้านหลังเลยนะชื่อป๊อปครับมือกลองฮะ ส่วนคนนี้นะชื่อโมครับกีตาร์โซโล่นะ มา อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอ ไม่แคร์ อย่าจูงมือได้ไหมถ้าเธอไม่รัก อย่าบอกว่าคิดถึงถ้ามันไม่จริง โปรดอย่าทำให้ฉัน รักเธอ ชาวร็อกนะฮะ มา โยกไปตามพวกเราได้นะฮะ มา ฉัน เป็น แค่ เพียง พวกอารมณ์อ่อนไหว รัก ใคร ใจ ก็ไป เจ็บกลับมาง่ายได้มาอย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์อย่าจูงมือได้ไหมถ้าเธอไม่รักอย่าบอกว่าคิดถึงถ้ามันไม่จริง โปรดอย่าทำให้ฉัน รักเธอ เมื่อ เธอ ฝืนใจ ที่ต้องเดินกับฉัน หรือ เธอ เพียงคบกัน แค่ต้องการเพื่อนคุย มีแต่เธอแต่เธอก็ไม่คิดมีใครที่ไหนที่ไหนที่ไหนทุกอย่างก็ทำให้ใจด้วยใจด้วยใจด้วยรักที่มีแต่เธอเท่านั้น ของเที่ยวครับ มาพร้อมกันอย่ามองว่าฉันเป็นสิ่งไม่มี หัวใจไม่มี น้ำตาให้ใคร อยากให้เธอรักเธอห่วงด้วยความจริงใจ แต่คงเป็นได้แค่ฝันใช่ไหมเธอ ฉัน ขอ ขอ เธอ ได้โปรดมองผ่านฉัน เมื่อเธอ อย่าทักกัน ช่วยเดินเลยฉันไป อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ อย่าจูงมือได้ไหมถ้าเธอไม่รักอย่าบอกว่าคิดถึงถ้ามันไม่จริง โปรดอย่าทำให้ฉัน รักเธออย่ามองว่าฉันเป็นสิ่งไม่มี หัวใจไม่มี น้ำตาให้ใคร อยากที่เธอรักเธอห่วงด้วยความจริงใจ แต่คงเป็นได้แค่ฝันใช่ไหมเธอ มีแต่เธอแต่เธอก็ไม่คิดไม่เคยที่ไหนที่ไหนที่ไหนทุกอย่างก็ทำด้วยใจด้วยใจด้วยใจด้วยรักที่มีแต่เธอผู้เดียว โอ้ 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 อยากมองตาได้ไหม ถ้าเธอ ไม่แคร์ โปรดอย่าทำให้ฉัน รักเธอ ขอบคุณครับ
ลูกขุนครับโอ้โหมาไกลจัง
สุดยอดมากๆอีกหนึ่งวงนะคะ
ครับผม ใช่ อ่าเรามา
ศาสตร์ส่วนตัวดีครับ แล้วก็คุม sound ดีนะฮะ อันนี้เกิดจากได้เล่นบ่อยนะฮะ การการได้เล่นออกงานบ่อยเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยรู้ว่าเราจะปรับ sound ยังไงให้ไม่ให้ไม่ให้มัน พอดีพอดีนะฮะ ให้มันพอดีพอดี แล้วก็มีความมั่นใจฮะ วงนี้เป็นวงที่มีความมั่นใจอีกวงหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดแนะนิดนึงก็คือ นักร้องสามารถโชว์ได้เหมือนกันนะครับ คือร้องแบบฉีกๆออกไปได้อีกนะฮะ อาจจะไม่ไม่ต้องถึงขนาดร้องเป็นปกติมาก อาจจะมีท่อนที่เราดึงเมโลดี้ให้มันต่างไปได้อีก จะยิ่งน่าสนใจมากขึ้นครับ ก็ขอให้โชคดีครับ ขอบคุณครับ
คุณค่ะเชิญเลยค่ะ
คุณพี่ไพเราะแล้วก็ขอเสียงปรบมือในท้ายกับลูกขุนด้วยครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราเดินทางกันมาถึงห้าวงและครึ่งทางแล้ว
เชิญเลยค่ะ ถูกต้องครึ่งทางแล้ว
แต่ละ